สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทุกคนไปเรียนเรื่องแบบรูปและความสัมพันธ์ที่เพิ่มขึ้น เรามาดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ ทานอะไรกันหรือยังเอ่ย พี่นกกำลังจะออกไปหาอะไรทานพอดี ถ้าอย่างนั้นเราออกไปพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ ดอกทานตะวันก็บานเต็มทุ่ง เหลืองอร่ามไปหมดเลยค่ะน้องๆ มีเมล็ดทานตะวันอยู่เต็มไปหมด ถ้าอย่างนั้นพี่นกขอลงไปเก็บเมล็ดทานตะวันก่อนนะคะ โอ้โห มีเมล็ดทานตะวันเต็มไปหมดเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเก็บไปฝากเพื่อนๆด้วยดีกว่า 5 8 11 14 17สวัสดีค่ะน้องๆ น้องๆได้ยินเสียงพี่นกนับเมล็ดทานตะวันอยู่ไหมคะ 5 8 11 14 17 เป็นจำนวนเมล็ดทานตะวันที่พี่นกนับเพิ่มทีละ3ดังนั้น 5 8 11 14 17 จึงเป็นแบบรูปและความสัมพันธ์ของจำนวนที่เพิ่มขึ้นค่ะ แบบรูปและความสัมพันธ์ที่เพิ่มขึ้นทีละ3เป็นการแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนนับที่เพิ่มขึ้นทีละ3น้องๆดูตัวอย่างนะคะ 10 13 16 19 22 จาก 10 เป็น 13 เพิ่มขึ้น 3 จาก 13 เป็น 16 เพิ่มขึ้น 3 จาก 16 เป็น 19 เพิ่มขึ้น 3 จาก 19 เป็น 22 เพิ่มขึ้น 3 จะเห็นได้ว่าแต่ละจำนวนค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละ 3 ค่ะ ต่อไปเรามาดูจำนวนต่อไปนี้กันค่ะ 24 28 32 36 มีความสัมพันธ์ของจำนวนที่เพิ่มขึ้นจาก 24 ไป 28 มีความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะ อ๋อ จาก 24 เป็น 28 เพิ่มขึ้น 4 ค่ะ จาก 28 เป็น 32 เพิ่มขึ้น 4 จาก 32 เป็น 36 เพิ่มขึ้น 4 จะเห็นได้ว่าแต่ละจำนวนค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละ 4 เท่าๆกัน สรุปได้ว่าแบบรูปมีความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นทีละ 4 ค่ะ น้องๆ คะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันดูสิคะว่าจำนวนต่อไปนี้เป็นจำนวนนับเพิ่มทีละเท่าไหร่ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ 33 36 39 42 45 เป็นการนับเพิ่มทีละเท่าไหร่คะ ลองดูข้อต่อไปนี้กันนะคะ 84 88 92 96 100 เป็นการนับเพิ่มทีละเท่าไหร่คะ ต่อไปเป็นจำนวน 125 150 15 200 225 มีความสัมพันธ์ของจำนวนที่เพิ่มขึ้นจาก 125 เป็น 150 เพิ่มขึ้น 25 จาก 150 เป็น 175 เพิ่มขึ้น 25 จาก 175 เป็น 200 เพิ่มขึ้น 25 จาก 200 เป็น 225 เพิ่มขึ้น 25 จะเห็นได้ว่าแต่ละจำนวนค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละ 25 เท่ากัน สรุปได้ว่าแบบรูปมีความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นทีละ 25 ค่ะ และสุดท้ายเราลองมาดูจำนวนนี้กันค่ะ 250 300 350 400 450 จำนวนนี้มีความสัมพันธ์ของจำนวนที่เพิ่มขึ้นจาก 250 เป็น 300 เพิ่มขึ้น 50 จาก 300 เป็น 350 เพิ่มขึ้น 50 จาก 350 เป็น 400 เพิ่มขึ้น 50 จาก 400 เป็น 450 เพิ่มขึ้น 50 จะเห็นได้ว่าแต่ละจำนวนค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละ 50 เท่ากัน สรุปได้ว่าแบบรูปมีความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นทีละ 50 ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ น้องๆพอจะเข้าใจแบบรูปและแบบความสัมพันธ์ที่เพิ่มขึ้นกันบ้างหรือเปล่าคะ พี่มีคำถามมาให้น้องๆลองหาคำตอบดูค่ะ พร้อมแล้วไปดูคำถามกันเลยค่ะ น้องๆลองดูสิคะว่าข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ข้อ 1 263 266 269 272 275 เป็นแบบรูปและความสัมพันธ์แบบใด ถูกต้องค่ะน้องๆ คำตอบคือเพิ่มขึ้นทีละ 3 ค่ะ 845 870 895 920 945 เป็นแบบรูปและความสัมพันธ์แบบใด ถูกต้องค่ะน้องๆ คำตอบคือ ข้อ 3 เพิ่มขึ้นทีละ 25 ค่ะ ข้อ 3 1424 1428 1432 1436 1440 เป็นแบบรูปและความสัมพันธ์แบบใด ถูกต้องค่ะน้องๆ คำตอบคือข้อ 2 เพิ่มขึ้นทีละ 4 ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ทำถูกทุกข้อเลยใช่ไหมคะ
สรุปแบบรูปและความสัมพันธ์ที่เพิ่มขึ้น แบบรูปและความสัมพันธ์ที่เพิ่มขึ้น จะเพิ่มขึ้นในจำนวนที่เท่าๆกัน เช่น ถ้าหากเพิ่มขึ้นทีละ3แบบรูปก็จะเพิ่มขึ้นทีละ3ไปเรื่อยๆ หรือการบวกไปทีละ3นั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ แบบรูปและความสัมพันธ์ที่เพิ่มขึ้น ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ให้เด็กๆ กลับไปฝึกทบทวนกันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกับครูใหม่ค่ะ บ๊ายบาย